Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลาของ Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนครับ ในปีนี้หนังไทยในบ้านเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดหลายเรื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไลโอโคตรแยยักษ์ The Lake บึงกาฬ และอีกหนึ่งเรื่องครับที่จะมาพูดถึงวันนี้ก็คือธีซิสอมตะพันธ์สยอง เป็นเรื่องราวของนาวานักศึกษาคณะพฤกษศาสตร์ปี สี่ ครับ ที่ได้สมุนไพรหายากชื่อว่าต้นชลวันมาจากญาติ ก็เลยชวนเพื่อนๆออกเดินทางสืบหาที่มาของสมุนไพรนี้ แต่แล้วพวกเขาเนี่ยกลับไม่พบกับญาติของนาวา แต่ดันมาพบกับต้นชลวันที่อยู่บนเกาะกลางทะเลสาบครับ และจะเก็บมันได้ก็ต่อเมื่อเป็นช่วงพระอาทิตย์กำลังจะตกดินเท่านั้น การตามหาต้นชลวันทำให้ความสัมพันธ์ในอดีตของแต่ละคนเนี่ยเริ่มเผยออกมาและทวีตัวขึ้นทุกขณะครับ และดูเหมือนว่าจะยิ่งร้ายไปกว่านั้น เมื่อทุกคนกลับพบว่าทุกคนเนี่ยต่างตกอยู่ในอันตรายจากการเป็นเหยื่อของจระเข้ดึกดำบรรพ์อีกด้วยครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นผลงานการกำกับของพี่เจตนิพัฒน์สาสิงห์จาก สี่ร้อย นักรบขุนรองปลัดชูครับ มีกำหนดเข้าฉายปลายปีนี้ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไป ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
Movie Shake.